อยู่ที่ไหนครับ
วันนี้เรามาที่แถวแถวเวสต์มินสเตอร์อีกแล้วค่ะ แล้วก็วันนี้มีเหตุการณ์ประท้วงแบบยิ่งใหญ่อลังการ หลากหลายปนกัน ในส่วนของรายละเอียดนั้นเดี๋ยวจะไปถามผู้รู้กันค่ะ วันนี้เป็นคลิปของการเที่ยวชมเมืองมาลอนดอนแบบไม่ได้มี plan อะไร ก็อาจจะดูนั่นดูนี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กลับ เพราะว่ามาธุระนะคะ ตอนนี้พี่มิกของเราพิธีกรภาคสนามของเราได้ไปรอคุณผู้ชมอยู่ที่กลางสนามหญ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตัดภาพไปนู้นเลยค่ะ
อ้าว ลูกหนีวะ อ้าว พี่มิก
อะไรเหรอครับอย่าเพิ่ง
สวัสดีครับ
ใจเย็นใจเย็นไม่ได้เตรียมเลยเนี่ย สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับพวกเราชาว Kitty and the Gang แสงแดดสดใส วันนี้เราอยู่กันที่ลอนดอน วันนี้เราจะไปชมพิพิธภัณฑ์ศิลปะ Tate Britain แต่ตอนนี้พวกเราอยู่กันที่ Palace of Westminster ครับ รัฐสภาอังกฤษ ไปกันเลยครับ เห็นตรงนั้นไหมครับ อยู่ตรงข้าม ตรงนี้คือแม่น้ำเทมส์นะครับ แล้วก็ถ้าเยื้องๆกับรัฐสภาเนี่ย คือตรงนั้นเนี่ย คือวังแลมเบิร์ตของเป็นที่เป็นวังประทับของอ่า Archbishop of Canterbury อ่า ซึ่งตอนนี้ก็คือจัสตินอ่า
บีเบอร์
บีเบอร์เหรอ อ่าจำชื่อนามสกุลไม่ได้นะครับ ก็เป็นเป็นเป็นปราสาทของของ Archbishop of Canterbury Primate of all England ก็คือเป็นเป็นพระสูงสุดในในอังกฤษ
อันเดียวกับ Canterbury Tales
อันเดียวกัน
โอ้
เพราะว่าอ่า Cathedral เขาก็อยู่ข้างล่างนะ อยู่ในเคนต์
โอ้
ก็คืออยู่ในแคนเทอร์เบอรีนะครับ ก็คือด้านซ้ายมือเราจะเห็นสะพานใช่ไหมครับ สีเขียวๆ ซึ่งจะทอดไปสู่อ่า Palace of Westminster ก็คือตัวอาคารรัฐสภาของอังกฤษ แต่ว่าด้านขวามือเป็นสะพานสีแดงเห็นไหมครับ มีความแตกต่าง ตรงนี้สื่อถึงอะไร เขาบอกว่าตรงนั้นน่ะคือสภาของ Commons ก็คือสภาของผู้แทนราษฎรนะครับ เพราะจะใช้สีเขียวเป็นหลัก ถ้าใครดูการประชุมสภาเนี่ย ในสภาในห้องของสภาก็ตกแต่งด้วยสีเขียว ระบบสภาของทั้งทั้งโลกที่ใช้ระบบแบบเวสต์มินสเตอร์เนี่ย ก็จะแต่งสภาด้วยสีเขียวสำหรับห้องประชุมสส เขาก็เลยต้องทำสีสีหนึ่งล้อกัน ก็คือเป็นห้องประชุมของลอร์ดหรือว่าพวกสภาขุนนาง ก็จะใช้สีแดงครับ เขาก็เลยบอกว่าตรงเนี้ยเป็นสะพานของขุนนาง
อย่างนี้นี่เอง
นะ อ่า เพราะตรงนี้อาจจะเป็นฝั่งห้องของสภาขุนนางไงอยู่ตรงเนี้ยฝั่งเนี้ยก็
วิวจากห้องนั้นก็จะเห็นสะพานตรงนี้
ก็ก็เห็นครับ
สีก็คือสัญลักษณ์ของแต่ละห้อง
สีคือสัญลักษณ์ของแต่ห้องสัญลักษณ์ของแต่ละสภา แล้วในห้องก็จะปูด้วยพรมสีนี้ แล้วมันมีเขตอยู่ว่าเขตนี้ของใครของใครใครเข้าไม่ได้อะไรประมาณไหน
อืม แล้วเครื่องแต่งกายล่ะ มีสีไหม
หมาย หมายถึงว่าในในในนั่นเหรอ
ของของ ของคนที่
อ๋อไม่มีเครื่องแต่งกายไม่มี
ฮะ
เครื่องแต่งกายไม่มีสี แต่ว่ามันก็จะมีชุดของขุนนางอ่ะ ชุดที่เป็นชุดครุยก็จะเป็นจะเป็นครุยสีแดงของขุนนางครับ ถ้าจะพูดเรื่องนี้ก็วันนี้นะครับเป็นวันที่เมื่อวาน สองสาม วันก่อนนะมีเหตุการณ์สำคัญทางการเมืองของอังกฤษ อย่างที่เรารู้กันว่าจากบอริสจอนสันท่านนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันเนี่ยประกาศว่าวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมอ่ะเราจะออกจาก อี ยู ไม่ว่าจะมีดีลหรือไม่มีดีลก็ตาม แล้วก็ สองสาม วันก่อนนะนายกรัฐมนตรีบอริสจอนสันเนี่ยก็ได้ทำเรื่องขอพระบรมราชานุญาตจากควีนให้มีการ prorogation ก็คือการปิดสมัยประชุมสภาผู้แทนราษฎร ก็จะทำให้สภาเนี่ยไม่สามารถจะตรากฎหมายยับยั้งการกระทำของฝ่ายบริหารได้ มันคือการใช้อำนาจทาง executive อ่าเป็นการ exercise อำนาจอย่างนึงแต่ก็ทุกคนทุกฝ่ายก็ออกมาบอกว่าอำนาจเหมือนเหมือนจะเหนือกว่า เพราะว่าฝั่งสภาเองอ่ะได้รับการเลือกตั้งมา แต่ว่านายกรัฐมนตรีไม่ได้รับการเลือกตั้งโดยตรง
อืม
ควีนเองที่เป็นคนให้ consent อ่ะก็ไม่ได้รับการเลือกตั้งมา
อ๋อ
แต่ตอนนี้จะมาบล็อกทางของสภา ก็มีคนไม่พอใจ แต่ถูกกฎหมายนะครับ วิธีการแบบนี้ก็มีการประท้วงกันวันนี้ แล้วก็มีการอ่ามีบางคนก็จะไปถึงขึ้นโรงขึ้นศาล
โอ้
นะ ก็เราก็จะเห็นการประท้วงเยอะแยะมากมายนะครับ อยู่หน้าสภา แต่อันนี้ด้านหลังเราไม่ได้ไปถ่าย
อืม
แต่เมื่อกี้มีคนเดินขบวนใช่ไหมครับ
ใช่เรามาตอนที่ขบวนเคลื่อนไปทางสะพาน
อ่า
ตะกี้เขายืนอยู่ตรงหน้าสวนตรงนู้นไปทางสวนแขก
ก็เป็นการแสดงออกทางประชาธิปไตยอย่างสงบปราศจากอาวุธ
แต่วันนี้พี่ตำรวจเยอะมาก
ตำรวจเยอะมากครับนี่ตำรวจเยอะอยู่แล้วตั้งแต่เกิดเหตุรถรถพุ่งชนใช่ไหมก็มีการเสริมกำลัง เราเห็นได้ยินเสียงฮอบนฟ้าวนไปวนมานี่ก็คือฮอตรวจการนะครับ ก็จะวนอย่างเงี้ยครับทั้งชาติ
ดกหูมาก
ก็ตรงนี้เป็นอนุสาวรีย์ Boston Memorial นะครับ เป็นสัญลักษณ์ถึงการเลิกทาสหลังจากที่ตราพระราชบัญญัติการยกเลิกทาสปี หนึ่งแปดสามสาม โอ้ยเจ็บมือโอ้โอ้โอ้สงกรานต์
นี่แวะเติมน้ำเพื่อจะไป stop ต่อไปครับ
นี่คือสะพานสีแดงที่พูดถึงเมื่อกี้นะครับ
อ่ะ
เป็นสัญลักษณ์ของขุนนางหรือว่าลอร์ดซึ่งจะทำเพื่อล้อกับสะพานสีเขียวฝั่งโน้น ก็ตอนนี้เราเดินกันนะครับ ลงมาในในสวนเหมือนเดิมนะครับ ทางทิศใต้เรื่อยๆ เลาะข้างแม่น้ำเทมลงมานะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีสิ่งหนึ่งที่อยากจะนำเสนอคุณผู้ชมก็คือ ในหนังเรื่องสายลับทั้งหลายอย่างเช่น ศูนย์ศูนย์เจ็ด Skyfall สักอย่างฉากที่ เอ็ม มาเจอกับเจมส์บอนด์เนี่ยเขาก็จะแอบไปเจอกันที่ที่หนึ่ง ที่ที่นั้นเนี่ยมักจะเป็น Tate Britain แล้วหนังสายลับอื่นๆอ่ะก็จะเลียนแบบครับไม่ว่าจะเป็นละครหรือว่าหนังหลายๆเจ้า ก็มักจะเอาสายลับเนี่ยไปเจอกับอีกตัวละครหนึ่งเพื่อส่งสารกันอ่ะใน Tate Britain ที่เรากำลังจะไปกันทำไมต้องเป็น Tate Britain เพราะว่าตรงเนี่ยอยู่ใกล้กับสำนักงานใหญ่ของ เอ็ม ไอ ไฟว์ ก็คือด้านหลังของพวกเราเนี่ยตรงเนี้ยคือสำนักงานใหญ่ของ เอ็ม ไอ ไฟว์ ก็คือสายลับอังกฤษนะครับ
อืม อย่างนี้นี่เอง
อ่าสายลับอังกฤษคือ เอ็ม ไอ ซิกซ์ ซึ่งมันอยู่ใกล้กับสภานะเดี๋ยวเราจะเดินจะเดินไป Tate Britain กันคุณผู้ชมครับ ที่นี่คือ Tate Britain
ที่ข้างๆ Tate Britain มีเหมือนคาเฟ่เล็กๆ แล้วก็มีคนมาเล่นซึง ไวโอลิน
เขาว่าเชลโล่ด้วยเหรอ
ไม่ใช่ double bass
อ่า
อ่าเพราะมันดึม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 
อ่าอ่า
นั่นแหละค่ะ ก็มีเป็นบรรยากาศที่ posh
ดนตรีในสวนเขากินไวน์กันนะ
เออ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่คนไม่ค่อยฮิตเท่าไหร่ ทั้ง Tate Tate Modern อาจจะฮิตกว่า
อืม
ที่เราไป Tate Modern เมื่อ
คนเยอะนะ
ครั้งก่อนนู้นคลิปอยู่ตรงนี้นะคะอ่าแล้วก็วันนี้เรามาที่
เอ๊ะ
Tate Britain ก็คือจะรวมผลงานของศิลปินที่เป็นคน คนอังกฤษ เท่านั้น โอเค
ว่า
อ่ะตอนนี้เราอยู่ที่หน้าพิพิธภัณฑ์ Tate Britain ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ที่รวมผลงานของใครคะ
ไม่รู้
อ้าว
แต่ว่าเราจะไปส่งสายลับกันครับ
ใครเหรอสายลับ
สายลับจะมาเจอกันที่นี่
อืม
เขาไม่ได้มาดูงานศิลปะเขามามาส่งสายลับกัน
อ๋อ แล้วก็รูปดังของที่นี่ก็คือรูปผู้หญิงลอยอืดถืดอ่ะ ทุก
ลอย
แต่เหมือนแต่เหมือน
คนจะต้องมาดูนะ
ลอยน้ำ
จะมีภาพของเทอร์เนอร์ด้วยนะ
อ่า
อ่า
เป็นศิลปินอังกฤษอยู่
เทอร์เนอร์
ซับสุด
ที่นี่
โอเคปะ
ไปกันเลย
เป็นบันไดที่สวยงามมากครับ ดูข้างบนเป็นโดม
ครับ นี่คือตัวโดมนะครับ ข้างในของ Tate Britain หนังเรื่อง Coalition มั้งสักอย่าง แล้วก็หนังอื่นๆ มันก็จะมีส่วนหนึ่งที่เขาจะมาเจอสายลับกันอะแถวนี้ ก็จะเจอเราก็จะจำลายตัวนี้ได้
ลายระเบียงเนี่ยแถวระเบียง
ลายระเบียงฉลุอ่า
เป็นรูปคลื่นน้ำ
อ่า ก็จะเป็น เดี๋ยวเราจะไปหาสายลับกันไปไปกันเลย
โอ้นี่ paint ใหม่เลยพี่มิก
เป็นใส่ฝาเลยอะ
paint เลยอะ wall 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 painting wall painting มันเป็นสไตล์
บอกเลย อะ
อันนี้เป็นผลงานของใครคะ มีหลายคนวาดด้วยกัน
นี่ มันเออ
อ่ะ
เป็นคนเดียวกันแหละแต่ว่าจำชื่อไม่ได้
เป็นรูปที่เกี่ยวกับอีโรติกนิดหน่อย เพราะว่ามีการแหกแข้งแหกขา
มีเหมือนศิลปินมา paint wall ด้วยตัวเองด้วย
อ๋อ paint เลยเลย canvas ขึ้นไป
ใช่ มันมีพลังมากเลยนะ
นี่
จากห้องจากห้องเมื่อกี้เนาะมันมีกำแพงใช่ไหมจริงๆมันเป็นประตูอีกประตูหนึ่งทะลุมา มาสู่โถงตรงนี้
อันนี้ชื่อว่า The Potter Gallery
ก็ไม่ได้เป็นงานเก่ามากปีหนึ่งแปดเก้า
อืม
ไม่ได้เก่าแบบเก่าเก่าอันนี้เรารู้จักมีงาน Francis Bacon ตรงนี้
Francis Bacon เขาไม่ใช่นักปรัชญาอะไรเหรอแล้วมาวาดรูปเหรอ
มัน มันมันเป็นศิลปินที่ชอบเอาเนื้อหนังมาทำแบบบิดบิด
อ๋อคนละเบคอน
ภาพมันจะเอาไว้ประกอบในหนัง
หนังอะไรวะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปใน The Turner Collections ก็
เทอร์เนอร์คือใคร
ก็คือวิลเลียมเทอร์เนอร์ศิลปินในยุคเขาเรียกว่า Pre-Raphaelite ก็จะวาดภาพสวยงามมากเป็นภาพแบบ เดี๋ยวไปดูเอง นี่คือประวัติเขา
อ๋อเกิดปีหนึ่งเจ็ดเจ็ดห้า
The Snowstorm คือเป็นกองทัพของฮันนิบาลเนี่ยกำลังจะข้ามเทือกเขาแอลป์แล้วเจอ snowstorm คือพายุเทอร์เนอร์เนี่ยโด่งดังมากในการวาดรูปแบบเนี้ยก็คือจะมีฉากที่ยิ่งใหญ่อลังการ แล้วจะสามารถ emphasize ถึงความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติหรือว่าเหตุการณ์นั้น อย่างตอนนี้ก็คือเป็นพายุหิมะใช่ไหม
อืม
นั่นแหละครับ
นี่ก็เป็นรูปของเขาที่ดูกระจกแล้ววาดตัวเอง
อ๋อ Self-Portrait ปีหนึ่งเจ็ดเก้าเก้า
ถือว่าวาดตัวเองได้ได้เนียบพอตัวเหมือนกัน
นี่คือย่านมิลแบงก์ก็คือย่านนี้เลยย่านนี้เลย แถวๆนี้แหละ
แล้วเราก็จะ
ก็ถ้าใครรู้นะครับว่ายุคโรแมนติกเนี่ยปี century ที่สิบเก้าศิลปินยุคนั้นเนี่ยก็จะวาดรูปที่มีธรรมชาติประกอบแล้วกวีโรแมนติกก็คือลอร์ดไบรอนที่เป็นคนที่โด่งดังมากลอร์ดไบรอนก็เขียน canto อันหนึ่งที่เรียกว่า Childe Harold Pilgrimage เป็นการเล่าเรื่องของชายหนุ่มผู้ที่ต้องสืบทอด title อ่ะเป็นคนชั้นสูงที่เดินทางเป็นเขาเรียกว่า grand tour เดินทางไปยุโรปเพื่อไปศึกษาโลกแล้วเทอร์เนอร์ก็เอาแรงบันดาลใจจากบทกวีเนี่ยมาวาดรูปเป็นรูปนี้ นี่คือมาจากจินตนาการของเทอร์เนอร์มาจากกรของลอร์ดไบรอนนะครับชื่อว่า Childe Harold Pilgrimage อ่านั่นเอง
อืม
นั่นนะครับ ก็สำหรับหนังสายลับหลายๆเรื่องนะครับเขาก็จะมาเจอกันใน Tate Britain คนที่อยู่แล้วอ่ะเขาก็จะนั่งอยู่เนี่ยแล้วก็ทำเป็นมองภาพไป แล้วคนอีกคนนึงอ่ะก็จะมา แบบที่ไม่ได้นัดกันแล้วเขาก็จะมานั่งข้างกัน แต่เขาก็ยังจะมองรูปแล้วก็ทำไปคุยกันใช่ไหมครับพี่แกง
ใช่
เขาก็จะมองรูปแล้วก็ทำเป็นเหมือนจะคุยเรื่องรูปแต่จริงๆอ่ะกำลังส่งสารลับกันอยู่
สิ่งที่เธอมองหรือว่ารออยู่อยู่ที่นั่นนะครับ
ได้เลยครับ รูปนี้ดังมาก นี่คือภาพวาดที่เวนิสเหรออืมภาพนี้ดังมาก
เป็นคนที่ใช้แบบ แสงอืม
ท้องฟ้าแสงสีทองของลงไป
เรายังอยู่ห้องของเทอร์เนอร์อยู่นะครับ อันนี้เหมือนเป็น painting แบบ sketch sketch ไม่ได้ลง detail เน้นเน้นฟอร์ม ถ้าดูใกล้ๆมันเป็นแบบฝีแปรงใหญ่มาก อืม นี่งาน wall painting มาก ตรงนี้เป็น shop แล้ว เออ รูปนี้รูปนี้อาจจะ
ที่ Leeds อะมีอันนึง
อืม
เป็นธีมเดียวกัน เดี๋ยวเราจะกลับมาห้องนี้เพื่อเป็นห้องซื้อครัวเดี๋ยวเราไปทางนู้น
มีงานของเดวิดฮอกนี่หนึ่งรูปรูปดัง
อืม
เดี๋ยวเรากลับมาซื้อของ
น่าชอบรูปนี้
อ๋อ
ภาพนี้ก็เป็นภาพหนึ่งที่สวยงามมากนะครับ ชื่อว่า Carnation Lily Lily and Rose by John Sargent
Video to take not allowed.
อ่า
จบแล้ว
twenty thirty year old
<laughs> เราเป็นนักท่องเที่ยวที่ดีทำการอุดหนุนเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนี้เราก็จะไปทำกิจกรรมที่
เนี่ยอะไรอย่างเป็นอะไร
เหมาะกับ <laughs> เหมาะกับอะไรอะ
เนี่ยเนี่ย
อุปนิสัยของเรานี่อย่าง
เนี่ยนี่แปลหน้าผากอ่ะ
อ้าว แล้วก็นี่ก็ใช้ไม่ได้ดิ หรือว่าจบอย่างเงี้ย
เออ มันต้องตัดออก <laughs> ต่อไปนี้เราจะไปทำอย่างอื่นละ
อ๋อ โอเค จะได้ไม่
หลังจากที่เราดื่มด่ำพอละงานศิลปะไปดีกว่ามีคนเป็นบ้าแล้ว สิ่งที่เราจะไปทำต่อนี้ก็คือสิ่งที่เราถนัดที่สุด
นั่นคือ
ช้อปปิ้งไปกันเลยค่ะ
ไปเลยกันเลย บาย
อยู่ที่เดิมตลอดนะ ห้าสี่
ใกล้ๆแหละ
ประมาณนี้
เดี๋ยวอู้บอกเขาได้ยินเห็นบอก ใกล้ไปเห็นสิว
Action.
ก็สำหรับหนังสายลับหลายๆเรื่องนะครับ เขาก็จะมาเจอ